สวัสดีครับชาว Gmember ครับผมแกงส้มธนทัศน์ครับ เดี๋ยวนะสำหรับ single ล่าสุดนะครับเพลงคุณและคุณเท่านั้นนะครับก็เพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ถ่ายมาให้แฟนๆหายคิดถึงกันนะฮะก็เป็นสไตล์ที่ยังคงความเป็นฮิปฮอป R&B ไว้นะฮะแต่ว่าผสม soul เข้ามานะฮะมีเครื่องเป่ามีอะไรเงี้ยก็สามารถสนุกตามได้กับเพลงนี้ครับก็สำหรับ MV นะฮะเพิ่งออกมาให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆ MV เพลงนี้เนี่ยถ่ายทำเรียกได้ว่าโอ้โห3วันเต็มๆเลยนะฮะก็สนุกสนานมากกับการถ่ายทำ MV นะฮะแล้วก็ออกมาแล้วให้ทุกคนได้ดูกันเต็มๆแล้วหวังว่าทุกคนคงจะชอบครับ
เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตาย ผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยไปตัว
สำหรับบทบาทใน MV เพลงนี้นะฮะก็มีโอกาสได้เล่นเป็นทหารเรือนะฮะเรียกได้ว่าแต่งเครื่องแบบกันเต็มยศเลยนะฮะแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานกับพี่ๆทหารจริงๆเลยแล้วก็ขึ้นไปถ่ายกันที่เรือหลวงจักรีนฤเบศรนะฮะเรียกได้ว่า เป็นโอกาสที่ดีมากๆต้องขอบคุณพี่ๆกองทัพเรือมากๆนะฮะที่ อนุญาตให้เราได้ขึ้นไปใช้สถานที่ครับผม
มั่นใจว่าจะไม่ไปไหนก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
นางเอก MV คนนี้เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์นะฮะมากๆเลยฮะจากทีมงานคือคุณแพตตี้อังสุมาลินนะฮะเรียกได้ว่าผมตื่นเต้นมากๆนะตอนที่รู้ว่าจะได้ร่วมงานกับเขาเพราะว่ามันแบบ เราติดตามผลงานเขาอยู่เนาะแล้วพอมาเนี่ยเขาก็เป็น professional มากๆนะฮะก็ยินดีมากๆนะครับที่ได้ร่วมงานกันครับ
ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง
ฉากที่ผมประทับใจที่สุดใน MV เนี่ยคือฉากตอนลงไปอยู่ใต้น้ำคือว่ายน้ำทำงานเรียกได้ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ่ายกันใต้น้ำนี่อุปกรณ์ทุกอย่างจัดเต็มมากคือถ่ายใต้น้ำแล้วก็เป็นการถ่ายทำใต้น้ำครั้งแรกคือเรียกได้ว่า ต้องใช้ความสามารถ เรียกได้ว่าคือต้องเรียนเดี๋ยวนั้นต้องทำเดี๋ยวนั้นน่ะมันท้าทายมากๆจริงๆครับ
คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
ร่วมงานกับแพตตี้นะฮะก็เรียกได้ว่ามันก็มีเขินบ้างเพราะว่าเราเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกนะฮะแต่ว่าก็พยายามที่เราพูดคุยนะฮะให้มันสบายๆนะฮะก็ทำให้มันออกมาแบบไม่คือร่วมงานกันได้งานผ่านไปได้ด้วยดีครับผม
เฮ้ยแพตตี้แพตตี้แพตตี้เฮ้ยเธอเป็นไรเปล่าแพตตี้เธอเป็นไรเปล่าอ่ะ
ก็จริงๆมันก็มีฉากที่เราต้องใกล้กันมากๆอย่างเงี้ยฮะก็ต้องบอกว่าก็ตื่นเต้นนะฮะก็เขินด้วยนะฮะแต่ว่ามันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ต้องแสดงไปฮะมันเป็นเรื่องของมันเป็นการทำงานนะฮะก็ต้องทำไปครับ
ก็ตั้งแต่วันที่คุณนั้นเดินเข้ามา และวันที่เราได้นั่งมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า อยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน
จริงๆสเปคของผมนะฮะคือผู้หญิงเนี่ยจะเจ้าชู้หรือเปล่าอันนี้ก็อาจก็คือแล้วแต่เสน่ห์ของแต่ละคนนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดที่ผมชอบก็คือสุดท้ายแล้วผมว่าก็ต้องอยู่กันด้วยความเข้าใจมากกว่าฮะก็ถ้าเข้าใจกันก็จะอยู่ด้วยกันได้นานครับบทบาททหารใช่ไหมฮะ ถามว่าโดนกับชีวิตจริงไหมใช่ไหมคือผมก็ไม่เคยมีโอกาสได้เรียนทหารนะฮะก็เรียนแต่รอดอนะฮะแต่ว่า มีพี่ๆที่เป็นทหารเรือค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันพี่ๆผมนะฮะก็เลยมีโอกาสได้ซึมซับวัฒนธรรมแบบนี้มาก็พอเป็นทหารเรือเนี่ยมันก็เลยแบบ เราพอเข้าใจบ้างละว่าทหารเนี่ยเขารู้สึกอะไรยังไงบ้างนะฮะแล้วยิ่งมาอยู่กับบรรยากาศจริงเนี่ยมันยิ่งทำให้มันสมจริงมากขึ้นรู้สึกมากขึ้นครับครับผมก็ขอฝากนะครับกับ single ใหม่ล่าสุดของผมนะครับเพลงคุณและคุณเท่านั้นนะครับก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะครับแล้วยิ่งตอนนี้ MV ออกมาแล้วนะฮะไปดูกันเยอะๆแล้วกันนะครับกับคุณและคุณเท่านั้นนะฮะตั้งใจทำมากๆนะฮะทีมงานทุกคนตั้งใจทำมากๆนะฮะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันดาวน์โหลดของแท้นะครับดอกจัน1 2 3 4 4 4 4แล้วกดโทรออกนะครับหรือว่าทาง iTunes ก็ได้ครับผม
ก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา เป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง